ท่านพ่อลีธัมมธโร ได้เล่าชีวประวัติของท่านไว้อีกว่า ปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อท่านพ่อลี คิดพิจารณาตามคำสั่งของท่านพระอาจารย์มั่นแล้ว จึงหยุดที่จะเดินทางติดตามท่านไปทางเขตเชียงตุงประเทศพม่า พักอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงก่อน จนได้โอกาสอันควร จึงวางแผนออกธุดงค์ ไปยังสถานที่อีกสองแห่ง ที่ท่านพระอาจารย์มั่นสั่งกำชับเอาไว้ เบื้องต้น เดินฝ่าป่าดงไปทางอำเภอดอยสะเก็ด ต่อไปยังอำเภอสันกำแพงเขตจังหวัดเชียงใหม่ แล้วเข้าไปพักในถ้ำเมืองอ่อน อันเป็นถ้ำ ที่ท่านพระอาจารย์มั่นบอกว่า มีเจดีย์พญานาค ท่านพ่อลีเล่าการธุดงค์ผจญภัยในครั้งนี้ว่า ถ้ำนี้เป็นถ้ำแปลกประหลาดน่าอัศจรรย์ บนยอดเขา มีพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่ง สันนิษฐานไม่ได้ว่าสร้างไว้แต่สมัยใด กลางเขามีช่องโหว่เป็นรู ลึกเข้าไปข้างในใหญ่โตกว้างขวาง เดินลงไปพบท่อนไม้สักทอดเป็นสะพานยาวข้ามเหว เราเดินไต่ไปตามท่อนไม้สักจนถึงแท่นหินอีกฟากหนึ่งของเหว ปรากฏว่ามีลานหินกว้างขวาง มีหินงอกหินย้อยสวยงาม เดินต่อไปอีกสักพักก็มีแต่ความมืด มองไม่เห็นแสงสว่าง จึงจุดไฟแล้วเดินต่อไปอีกพบสะพานที่ใช้ซุงเป็นไม้สักทั้งต้น พาดไปยังหินอีกก้อนหนึ่ง ถึงตรงนี้รู้สึกว่าอากาศเริ่มเย็นเยือก เมื่อเดินข้ามสะพานไปอีกก็ไปถึงลานหินราบเรียบกว้างขวาง อยู่กลางถ้ำคะเนดูว่าน่าจะบรรจุคนได้ไม่ต่ำกว่า สามพัน คน ภายในพื้นถ้ำเป็นรอกคลื่น ได้พบแท่งหินแท่งหนึ่ง เป็นของแปลกประหลาดมากหน่อหินนี้โตประมาณสองอ้อมแขน สูงประมาณสามวา สามศอกหนึ่งคืบสีขาวเหมือนปุยเมฆตั้งตรง พุ่งขึ้นตรงบนเพดาน รอบๆหน่อหินก้อนนี้มีเห็นเป็นปุ่มๆเหมือนปุ่มค้องติดๆกันไป ลักษณะที่เป็นปุ่มๆสูงประมาณหนึ่งศอกระหว่างปุ่มลึกแลดูราบรื่นขาวโพลนสวยงามเป็นอย่างยิ่ง แต่อากาศทึบไม่มีแสงสว่างเข้าถึงเลย